สวัสดีครับ
ครบรอบหกสิบห้าปีมาปล่อยปลา <laughs>
คือบ่ว่ากูแปดสิบปีโลด
บ่อันนั้นไกล เบิ่งทางหลังนี่เบิ่งทางหลังดีๆเงาข้างหลังขอโทษเด้อ เนี่ยคือหัวปู่พญานาคเลย
ปล่อยเอียนปล่อย ปลาไหล
คืออีหลีป่ะ
ปล่อยเอาโชคเอาชัยปล่อยเอาสิริมงคล ปล่อยชีวิตเขาไป ให้เขาได้ ใหญ่แผ่เป็นลูกเป็นมีลูกมีหลาน
บ่ปล่อยเมียบ่
โอ้ปล่อยผัวนั่นเป็นหยัง
เออแม่นอยู่ เขาท่าอยู่โอ้ยบอกอีกก็ถืออีกได้นะ บอกว่าให้ไปปะทะกลางน้ำนู้นหนูมาไป ย่านอีหยังเกาะ ฮะ
ว้าย
ลูกผู้ชายก็ย่านอยู่บ่
ไปมักน้ำก็ไปเฮ็ดเรือนในน้ำพู้นตั่ว
อื้อหือคนอิหยังย่านน้ำ มื้อนี้วันเกิดห้ามเดินทางไปไกล
โอ้ยเดินทางไปไกลสิลงกลางแม่น้ำโขงเว้ย
เอ้ามันกลางแม่น้ำโขงมันสิเป็นหยัง เรือแหม ย้านหยัง เมียก็ไปนำแหม
โอ้ เป็นหยังมามันสิเอากูอยู่ตั่วเมีย
ว่าอย่างน้อยข้อยก็ ดึงลงไปนำแค่นั้นแหละ ล็อกรถแล้วบ่ โหเย็นมากเลยอะ
ปีนี้เฒ่าหลายแล้ว เลยสิมาปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยปลาไหล ปล่อยเอี้ยนปล่อยเต่าปล่อยได้หมด สิปล่อยไปหมด
โอ้ยสาธุเป็นอีหลีได้แม่เนาะมักเฮ็ดหลาย จักสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ครบรอบเก้าสิบเก้าปี
ตีนยันลงหั้นเดะ <laughs> เฮ็ดดีแล้วยันลงหั้นอีหลีเด้อ นี่แหละซุมผู้เฒ่าแล้วเวลาย่างเป็นจั่งซี้แหละ มันลีลา เอ้าขอข้ามไปพุ่นพุ่นทางนู้น
ฮะ
เอาไป ย่างไป ย้านเฮ็ดหยัง มีแต่คนหำใหญ่แล้วเขาย้านหำน้อยย้านอยู่ซิบ่
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปทางไหน
เออก็ดีแค่นี้นะ
ดีก็ซื้อไปตัว มาเด้อวันนี้สายัณห์จะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยแนวบ่ดีออกไปเอาบ่ให้ความป่วยความบ่ดี
ปล่อยสิ่ง ชั่วร้ายสิ่งใดบ่ดีปล่อยออกไปให้เบิด สาธุ
ในวันเกิดครบรอบหกสิบห้าปีเด้อ
ตัวหนึ่งบ่แม่นตายติเดี๋ยว
แส บ่นะ
แม่นอีหลี
หืม มันตายใช่ปะ
สาธุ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 
บ่นะ ถ้าตายเอาขึ้นไปเพิ่น
สายัณห์ วงเวียนอารือสายัณห์วันรุ่ง มื้อนี้ครบรอบวันเกิดอีก จักปีก็อย่าไปเว้าเถาะ
แค่หกสิบห้านึง
กูตกใจ
<laughs>
ป๊าดก็มาไหลแรงแต่ปานนั้นยังสิพากูลงอยู่
โอ้ยย้านเฮ็ดหยังเนาะ อยู่ลงนี่ซะเดะล่ะ
นี่แหน่ก็สิขาดคอนลงนำหา
เอ้ยข่อยลงน้ำข่อยบ่ย้านเนาะ
ต่อไปให้โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแรง
สาธุ
ไปเด้อ
ปล่อยปลาไหลเงินทองไหลมาเทมาเด้อสายัณห์วันรุ่งคนละหกสิบห้าปี
โอ้ดีกัน นะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อมื้อนี้ครบรอบวันเกิด พี่น้อง เอฟ ซี สุคนขอบคุณเด้อสุคนที่เพิ่นอวยพรมาถึงตั้งแต่ล่วงหน้าแล้ว
เมียก็จัดวันเกิดล่วงหน้าอีก
อย่าผีบ้า
โอ้ย แนวเจ้าบ้าน บ้านนำตั่ว ธรรมชาติ
ซุมื้อยังข้ามไปพุ่นอยู่ได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
บ่
ด่านหมดแล้ว
เอา
โควิดแห้งหลาย
ด่านน้อยด่านใหญ่ปิดหมด
เอาผัวไปด้วย
จะมาเอาไปเดี๋ยวพวกนี้คนบอกไม่รู้กัน
อ๋ออากาศเย็นมากเลยอะ
กำลังเพลงใหม่เพลงสนุกสนานคือเก่าครับ
มีกระทะกลางน้ำอยู่ตรงนู้น
กำลังเฮ็ดออกมา
ว่าจะพาท้าวสายัณห์ไปเพิ่นบ่กล้าไปเพิ่นย้านปอดแหก
ออกมาได้ ประมาณสองอาทิตย์แล้วเพลงหนึ่ง ทุกข์ญ้อนหวย
เออทุกคนหวยมา
เข้าเบิ่งใน YouTube เด้อ สนุก
เบิ่งด้วยอีบาน กับทีมงานเพิ่นนั่นก็ไปว่าพูดเนี่ย ไม่เผาเว้ยนะ
เออ
สูงเงานะ
เอาโชค
อ่าอ่ามีภาษาคนกันนะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครบรอบหกสิบห้าปีของพี่สายัณห์ วันรุ่ง
ว้าย
<laughs> วันนี้วันเกิดเพิ่น
ยังว่าจากเบิ่งคณะใดว่า